สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเปิ้ลจะมานำเสนอสื่อทางมือของครูเปิ้ลนะคะ ครูเปิ้ลจะพาเด็กๆทบทวนการอ่านพยัญชนะไทย เด็กๆทราบไหมคะว่าพยัญชนะไทยมีกี่ตัวจำกันได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัวค่ะ เรามาเริ่มการอ่านกันเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ชอชิง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆอ่านกันได้ไหมคะ ให้เด็กๆไปลองทบทวนดูนะคะสำหรับคลิปนี้ครูเปิ้ลลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า